ที่จะมีปัญหาขอมาห่างๆก่อนเบรกเกอร์ที่ใช้กับ wall charger นะโอ้โหนี่เป็นไงกดชวบ โอเคสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MI More เดี๋ยวเราจะมาติดวงจรเพิ่มนะอันนี้ก็จากตัวเทสลาใช่ไหมนี่ตะกี้บึ้บไปทีนึง เดี๋ยวขอตั้งกล้องไว้นี่แหละอ่ะก็จะเป็นวงจรหลักของเขานะจะเป็นตัวนี้แล้วก็อันนี้จะไปสู่ตัวนี้ charger นะครับผมโอเค charger นี่เลยจะเป็นวงจรหลักอันนี้ก็เข้าจากเสาไฟฟ้าตรงกลางเนาะแล้วก็ไป charger ด้านขวาตรงนี้ยังไม่ได้ติดนะตะกี้เราเอาไปเสียบกับ charger บึ้บไปทีนึง ดูโอ้โหเดี๋ยวถ้าเกิดว่าบึ้บอีกทีนึงเดี๋ยวจะไปใส่ตัวหางปลาดีๆแล้ว <laughs> ตัวตรงกลางเนี่ย40 แอมป์ก็ Schneider แล้วก็ด้านขวาจะเป็น Siemens อันนี้ก็จะมีที่วัดกระแสไฟด้วยแต่นี่ของ Tuya ที่เราจะมาติดกันวันนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันหน่อยตะกี้ยกเบรกเกอร์ทีไม่กล้ายกขึ้นเลยเดี๋ยวจะใช้ตัวนี้แหละ auto ยกขึ้นกันหน่อยดีกว่าและนี่ก็จะเป็นเหตุการณ์ก่อนหน้านะคือเราเอาทุกสายไฟไปต่อกับไอตัวเบรกเกอร์ที่ใช้กับ wall charger นะโอ้โหนี่เป็นไงดิ้นเลยมาลองอีกรอบหลังจากแยกวงจรแล้วแต่ก็โอ้โหเสียงน่ากลัวมากดีนะไม่แป๊บก็ขอมาตั้งไว้ตรงนี้ก่อนเฮ้ยโอ้โหมุมนี้ได้เลยเนี่ยมีไฟอยู่ตอนนี้ก็คือใช้ไฟจากเบรกเกอร์หลัก main breaker นี่แหละเข้าแอปตัว Tuya Smart Life นะครับผมอันนี้ก็เคย add ไปทิ้งแล้วมันน่าจะขึ้นมาเลยนะเอานี่ไง Wi-Fi MCB ไม่ต้อง add เลยตัวล่างสุดด้านขวาเนาะถ้าเกิดว่าเรากดเปิดนี่ชวบ อ้าวมันเปิดอยู่แล้วนี่นะ K on แล้วก็กดอีกทีนึงก็จะ off ก็จะเป็นประมาณนี้ กดชวบ โอเคนี่มันสามารถ peak ได้ถึง 6,000 แอมป์เลยโอ้โหอะไรมันเยอะขนาดนั้นมันจะเป็นแค่ช่วงเดียวนะแต่ที่จริงตัวแอมป์นี้ก็ไม่ถึงหรอก เดี๋ยวเราก็ขึ้นให้ตรงนี้เลยในส่วนข้อมูลเนาะเชื่อมต่อก็เข้าตัว Wi-Fi 2.4 GHz นี่แหละทั่วไปแล้วก็ด้านขวาบนเนาะตรงคำว่าบวกนี่แหละแล้วก็ add device มันก็จะสแกนให้อัตโนมัติเลยแล้วก็มากด add ทั่วไปถ้าไม่เจอเนี่ย ก็ <laughs> กลับไปดูคลิปนี้ได้ย้อนหลังนะครับผมโอเคเดี๋ยวเอาคัทเอาท์ลงก่อนแล้วก็เดี๋ยวใส่เจ้าตัวนี้แล้วมากดเปิดปิดผ่านแอปกันตอนแรกเอาไปพ่วงกับตัว charger ของ Tesla นะเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ละเพื่อความชัวร์ แล้วก็เบรกเกอร์ลงให้หมดเลยนี่ดีมากเลยสว่านเสี่ยวมี่นะแน่นกว่าเราไขมืออีก โอเคไขเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวขอเอาเบรกเกอร์ขึ้นเลยแล้วกันเอาขึ้นได้โอเคที่ชาร์จรถก็เอาขึ้นได้อ่ะเดี๋ยวเราเอาขึ้นเต็มระบบเลยเหลืออันสุดท้ายนี่แหละที่จะมีปัญหาขอมาห่างๆก่อนโอเคก็เดี๋ยวเรากดผ่านแอปนะตัวนี้
Okay.
แล้วเดี๋ยวมันจะปุ๊บข้างบนนะหรือไม่ก็ปุ๊บตรงนู้นนะ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันอันนี้ก็เหลืออันสุดท้ายแล้วที่ชาร์จเทสลาก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเฮ้ยชุบ เอ้ย เอ้ย เฮ้ยไม่บึ้มเว้ยปกตินะครับผมมันก็จะมีตัดไฟมีวัดไฟแล้วก็มีอะไรเต็มไปหมดนะ timer setting อะไรต่างๆก็มันจะเป็นตัวที่เราเนี่ยเชื่อมต่อลงไปข้างล่างใช่ปะมันก็จะมาสู่ตรงนี้นี่แผงตรงนี้เลยก่อนหน้านี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเดี๋ยวขึ้นรูปให้ โอเค อันนี้ไม่น่าได้ใช้อะไรละเนี่ยไอ้พวกนี้นะครับผมมันก็จะมีตัวที่ต่อไปยังตัวเบเกอร์ทูย่านี้ใช่ไหมเนี่ยแล้วมันก็จะแยกออกไปเป็น 3 อันมีอะไรบ้างนะครับผมก็จะมีตัวนี่เลยตัว Aqara Wall Switch นะครับผมแล้วก็จะมี ไอ้2อันนี้ <laughs> อันนี้ก็อ๋อจะเป็นไฟไปปั๊มน้ำไฟไปสวนนะ
Okay.
แล้วอีกอันหนึ่งก็จะเป็นตัวกล้องวงจรปิดของชุดนี้เลย มันยังไปต่อปลั๊กพ่วงอีก <laughs> ไอ้นี่เหมือนเป็นปลั๊กพ่วงนะ แล้วก็จะมีตัว Zigbee Repeater ตัวด้านในนะครับผมอันนี้ก็จะคอยเป็นคล้ายๆกับ hub เนาะแต่ว่าจะเป็น Repeater เหมือน Wi-Fi Repeater แหละ เวลาเราเนี่ยใช้ด้านนอกมันก็จะสัญญาณมาถึงเนาะโอเคโอ้โหเต็มไปหมดก็จะมีตัวนี้ด้วยชึบด้านบน อันนี้เป็น Wi-Fi สำหรับตัววัดกระแสไฟเนาะอันนี้ก็วัดได้นะของ Tuya แล้วจะเป็นตัวนี้เลย เดี๋ยวขึ้นมาให้ดูหน่อยนี่มาแล้วก็จะเป็นตัววัดไฟนะ ด้านบนที่เราจับตะกี้เลยนี่เขาก็จะบอกมานะไฟเนี่ย225 โวลต์ก็จะเป็นตัวนี้ไฟที่เราใช้ชาร์จรถนั่นเองเนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวที่วัดกระแสไฟของตัวรถเทสลานี่ ซื้อมาโหเอาไว้วางกล่องเครื่องมือดีๆนี่เองไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองมาดูก่อนถ้าเกิดว่าชาร์จเนี่ยมันก็จะขึ้นตัวใช้พลังงานมามันก็จะมี Active Power มันก็จะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะต่างกันหรือเปล่าชวบนี่เลย โอเค ชึบสีขาวเสียบไปสีเขียวแล้วก็เดี๋ยวลองมันชาร์จตรงนั้นก็จะเป็นสีน้ำเงินนะกำลังมาแล้วคุยกับเครื่องอยู่นะครับผมถ้าเกิดว่าคุยกับตัวรถรู้เรื่องแล้วเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวๆกับพริบแบบนี้นะ
Okay.
ก็อัปเดตมาเรียบร้อยนะ Current 16 แอมป์แล้วก็ Active Power เนี่ยเดี๋ยวรอให้มันเสถียรก่อนเพิ่งเสียบไปเนาะหรือว่าในแอป Tesla เราเนี่ยก็จะขึ้นมาเหมือนกันนะนี่ตอนนี้ชาร์จไฟเนี่ยอยู่ที่ 6 กิโลวัตต์เนาะใช้ 32 แอมป์ก็จะเป็น default 32 แอมป์แต่ใช้ก็ไม่ถึงหรอกตัวตู้เรานี่มันก็ ไม่น่าจะถึงนะนี่ไง 32 แอมป์โอเคถึงด้วยโอเคโอเคขึ้นมาแล้ว ใช้ได้เลยนะครับผมนี่เขาก็จะมีไฟบอกมานะโอ้มาแล้วแท่งดึง ยาวๆกำลังชาร์จอยู่ แล้วก็200เอ้ย207 206เท่ากันเลยโอเคทั้งคู่ก็วัดได้ค่อนข้างตรงนะโอเคก็ใช้ตัวนี้ได้เรียบร้อยกลับมาดูพระเอกของเรากันหน่อยก็จะเป็นตัวล่างสุดอันนี้มี setting นะครับผมแล้วก็จะมี keep at last status ถ้าเกิดว่าไฟมันดับไปเนี่ยก็ให้มันเป็น status ล่างสุดนะถ้าเกิดว่าเปิดขึ้นมาเนี่ยอย่างเช่นมีปั๊มน้ำเปิดปิดอยู่แล้ว cut out breaker มันดับไปไฟกลับมาเมื่อไหร่ก็ให้มันไปที่เดิมเนาะแล้วก็ย้อนกลับมาครับผมมี
Okay.
timer เปิดปิดได้แล้วพวกเนี้ยมันสามารถวัดแบบว่าตัวนี่มีฟังก์ชัน SVC ด้วยนะครับผมวัดกระแสไฟ total energy usage today electric bill แล้วก็มาเซตตั้งค่าได้เลยนะ check device network โอเคดูกันหน่อยตรงนี้ก็เช็คได้นะขนาดเราอยู่ไกลเราเตอร์แล้วเนี่ยถึงแม้จะเป็น Wi-Fi เนาะนี่เราเตอร์อยู่ตรงทีวีข้างในบ้านเลยนะครับผมตัวนี้ก็จะอยู่ด้านนอกค่อนข้างไกล Network Poor เห็นไหมมันก็อาจจะต้องใช้ตัว Wi-Fi repeater อีกตัวหนึ่งแถวนี้เนาะไม่งั้นเนี่ยมันก็จะเนี่ย Signal Loss -76 เลยนะครับผมแต่ก็ยังสั่งงานได้อยู่ถึงแม้จะอยู่ไกลนะเนี่ยกดปุ่มปิดเรียบร้อยก็จะดับแล้ว มันก็จะยกคัทเอาท์ขึ้นเองอัตโนมัติเลยนะเมื่อก่อนเราใช้กับปั๊มน้ำตรงบ่อแถวนี้ใช่ไหมหายไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้อ่ะเนี่ยไฟก็ดับแล้ว ก็คือจะเป็นตัวตะกี้แหละ ถ้าเกิดว่าเรากดเปิดชึบนี่ไฟติดเลยเห็นนะ มันก็จะเป็นการโยกคัทเอาท์ขึ้นมานั่นเอง โอเค ถือว่าใช้ได้ไม่ก็จะเป็นประมาณนี้ในส่วนของลิงก์สินค้าแล้วข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คลิปตรงคำบรรยายเลยนะครับ โอเค วันนี้ก็สั้นๆ อาจจะต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย